สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ป้ายรถเมล์แถวแถวดินแดงนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็คือแฟลตดินแดงนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์สาย 1-63 ก็เป็นรถเมล์ไฟฟ้า รถเมล์ EV ของบริษัทไทยสมายล์บัส ก็จะนั่งจากดินแดงไปลงแถวแถวลาดพร้าว 71 นะฮะ ตรงภัตตาคารเล่งหงนะฮะ แถวแถวเลียบทางด่วนรามอินทราถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอัศจรรย์ก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคน ก็เมื่อกี้ผมเช็ค GPS นะฮะของไทยสมายล์บัสนะครับ เขาบอกว่าอีก 45 นาทีรถก็จะมานะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3โมงครึ่งบ่าย3โมง40นะฮะ ก็รอต่อไปประมาณ3โมง15 3โมง20นะฮะ รถก็จะมาถึงนี่นะทุกคน สายนี้ก็เป็นสายใหม่ปฏิรูปนะฮะ ที่จะวิ่งจากปัฐวิกรณ์นะฮะ ผ่าน Imperial World ลาดพร้าว เข้าถนนเลียบทางด่วนรามอินทราผ่านพระราม 9 อสมทนะฮะ ดินแดงไปจนถึงพระราม 8 เลยนะทุกคน วันนี้ก็ ฟ้าครึมนะทุกคนก็ต้องลุ้นว่าฝนจะตกหรือไม่นะครับ ก็วันก่อนๆก็มีแดดนะฮะ วันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะฮะว่าฝนจะตกหรือเปล่าในช่วงเวลาเลิกงานนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โชคดีนะฮะเพราะว่าน้องๆนักเรียนเขาปิดเทอมกันนะฮะแต่ว่ารุ่นน้องผมเขาไม่ได้ปิดนะฮะเขาจะไปหยุดเอาช่วงธันวานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีกีฬาสาธิตสามัคคีช่วงนั้นนะฮะเจ้ารามเกมนะครับ แต่ว่าสายนี้ข้อเสียอยู่อย่างก็คือรถน้อยนะฮะ เท่าที่เช็ค GPS ของไทยสมายล์บัสนะฮะก็มีแค่2คันเองนะทุกคน จากนี้ก็อีกประมาณ 20 นาทีนะฮะรถเมล์สาย 1-63 ก็จะมาถึงนะครับ เท่าที่ผมเช็คนะฮะ ตอนนี้รถก็อยู่แถวแถว BTS ราชเทวีนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 15 นาทีรถก็จะมาถึงนะฮะ ตอนนี้รถก็อยู่แถวแถวสถานี BTS พญาไทนะทุกคน ตะกี้เท่าที่เช็คตำแหน่งรถล่าสุดนะฮะ รถอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ ก็กำลังจะเลี้ยวมาแล้วนะครับ อีก 7 นาทีรถก็จะมาถึงตรงนี้นะทุกคน สายนี้รถน้อยนะฮะ ถ้าใครจะใช้บริการสายนี้ก็ต้อง อดทนรอนิดนึงนะฮะ มีรถแค่ 2 คันเท่านั้นนะฮะที่วิ่งให้บริการนะครับ ชั่วพริบตาเดียวรถก็เยอะแล้วนะทุกคนดูสิ ตอนนี้รถก็กำลังลอดใต้โทเววิภาวดีนะฮะกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่นะครับ ก็อีก2 นาทีรถก็จะมาถึงนะทุกคน ตอนนี้รถก็กำลังถึงนะทุกคน อันนี้สาย 13 นะผมรีวิวเมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะฮะ เป็นรถเสริมห้วยขวางนะทุกคน ผมก็รีวิวไปห้วยขวางนะเมื่อวาน
ไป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 เหรอ ตรง
มาแล้วนะทุกคน น่าจะตามหลังสาย 1-50 นะฮะ หรือว่าสาย 168 เดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แยกประชาสงเคราะห์นะฮะ รถติดมากนะครับ สายนี้แต่ก่อนมีรถ7คันนะฮะ ตอนนี้เหลือประมาณ3คันนะฮะ น่าจะดึงไปวิ่งสายอื่นนะครับ ตะกี้ถ้าบอกไม่ทันบอกเลยแย่เลยนะฮะทุกคน อดรีวิวเลยนะฮะ เพราะว่าผมอุตส่าห์ลงทุนรอเป็นชั่วโมงนะฮะ เพื่อรีวิวรถเมล์สายนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะทุกคน ออกมารอตั้งแต่ 3:30 นได้ขึ้นประมาณ 5 โมงเย็น สุดยอดมากๆนะทุกคน เดี๋ยวรถก็จะวิ่งตรงเลยนะฮะ วิ่งเลยแยกพระราม 9นะฮะ ผ่านแยกอสมท
ข้างโบสถ์แม่พระฟาติมา
นะครับ โอ้โห เข้าไปในซอยนี้ก็ของกินเยอะนะทุกคน นี่นะครับโรงเรียนแม่พระฟาติมานะฮะ โบสถ์แม่พระฟาติมานะทุกคน
สถานีต่อไป ตลาดขวัญพัฒนา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
PM Tower นะทุกคน รถบนถนนก็เยอะนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับติดมากนะฮะ ช่วงนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างนะฮะ คือช่วงที่น้องๆนักเรียนเขาปิดเทอมนะครับ รถก็จะไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะ
ตลาดขวัญพัฒนา
แต่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมนะฮะ ประมาณบ่ายสามครึ่ง 4 โมงรถก็จะเริ่มติดแล้วนะทุกคน
สถานีต่อ
ตรงนี้ก็มีโรงแรมไฮโอเทนนะทุกคน
ซอยโพปั้น โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
โตโยต้าทูโซไทยแลนด์นะตรงนี้
ซอยโพปั้น
ตรงนี้มีเดอะไลท์คอนโดอโศกรัชดานะทุกคน
สถานีต่อไป วัดไฟอโศกพระรามเก้า โปรดใช้ความระมัดระวังก้าวลงจาก
เดี๋ยวรถก็จะตรงนะฮะข้างหน้าเป็นแยกพระราม 9แล้วนะฮะ ปกติรถเมล์สายอื่นๆที่ผมนั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาย 2-53 สาย 73 สาย 179 นะฮะก็จะเลี้ยวซ้ายออกฟอร์จูนรัชดานะครับแต่ว่าสายนี้เขาจะตรงไปเลยนะฮะผ่าน แยกอสมทนะฮะแล้วก็จะไปเลี้ยวเข้าตรงถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ หรือว่าถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะทุกคน เอาจริงๆถ้าเกิด สายนี้มีรถเยอะๆนะฮะผมบอกเลยว่าระยะทางจาก ดินแดงไปลาดพร้าวนี้บอกเลยว่าจะลดระยะได้มากเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาอ้อมแถวๆรัชดาแถวๆลาดพร้าวนะทุกคน เข้าเลียบทางด่วนนี้ก็คือตรงอย่างเดียวนะทุกคน แต่ข้อเสียของสายนี้ก็คือรถน้อยนะฮะรอนานนะครับ เท่าที่คุยกับผขรนะฮะพนักงานขับรถนะฮะสายนี้ปัจจุบันมีรถแค่3คันนะฮะ วิ่งเช้า2คัน ตอนบ่ายก็วิ่งอีก1คันนะครับ แยกพระราม 9นะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็ไป อโศกไปสุขุมวิทไปมสว นะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปฟอร์จูนไปศูนย์วัฒนธรรมไปห้วยขวางสุทธิสาร รัชดาลาดพร้าวนะทุกคน นี่นะครับแยกพระราม 9นะฮะรถตรงอย่างเดียวนะฮะ ตรงไปทางแยกอสมทเลยนะครับ
แทนที่จะบอกไปไหน รถไม่
ดีจริง
สวยงามไม่เอา
ๆ
เราเนี่ย
เออ ไปบอกเบอร์
ทางนี้ก็เข้าห้างเซ็นทรัลพระราม 9ได้นะทุกคน
แล้วต่อไปก็จะเหลือกี่คัน
ตอนนี้เหลือตอนเช้าเหลือสองคันตอนบ่ายเหลือคันเดียว
ก็จะมีความตรง
พี่จอดเลย เออเอาพี่ชอบไปซื้อกันเอาไม่เราไม่ได้สั่งพี่ซื้อไม่ได้ฉันจะลงไปซื้อ ยังไม่เหรอ เขาซื้อกันเยอะนะไข่เขาบอกเขาซื้อที่200เดี๋ยว6 โมง
ได้
นั้นมีแต่คน
27เป็นหลัก
ตรงนี้ก็มีอาคารชำนาญเพชรชาตินะทุกคน ข้างหน้านะครับแยกอสมทนะทุกคน
พรุ่งนี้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 6 โมงเหรอไม่4 โมงครึ่ง พรุ่งนี้จันบอกพรุ่งนี้เจอเย็นๆเหมือนเดิม โอเค
นี่นะครับแยกอสมทนะฮะ
ตัดต่อ
ตรงนี้ก็มีฟิตเนส 24 ชั่วโมงนะทุกคน
นี่จอดด้วย
24/7 นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นกรมโยธาธิการและผังเมืองนะทุกคน ถนนพระราม 9นะครับ
ไฟแดง อยากนั่งตรงไหนนั่งเร็ว
ตรงนี้เป็นส่วนของรฟม.นะฮะ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะทุกคน
พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะเวลาเดิม
อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มรฟม.นะฮะ ซึ่งในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มเองนะฮะ ก็ได้รับผู้สัมปทานไปเป็นที่เรียบร้อย คือบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับ ซึ่งทางช.การช่างเองก็ได้เข้าพื้นที่เพื่อติดตั้งระบบ ส่วน BEM นะฮะก็อยู่ในขั้นตอนของจัดหาขบวนรถนะฮะ โดย BEM ก็ได้บอกว่าจะเอารถของ ญี่ปุ่นหรือไม่ก็เยอรมันนะฮะ ถ้าของญี่ปุ่นก็จะเหมือนกับสายสีม่วง แต่ถ้าของเยอรมันก็จะเหมือนกับสายสีน้ำเงินนะทุกคน
ค่ะค่ะค่ะ โอเคครับหัวเราะ สนุกสนานกันอย่าอายฟันไม่มี FC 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 เมื่อกี้แกเห็นไม่เป็น ตลกเรื่อง ใจมากเลยนะ เดี๋ยวแกวิ่งมารับ กดดันอ่ะตอนเช้าใช่ไหมนอกรอบเลย5 โมง พูดไม่ได้เดี๋ยวแกเสียใจอีก
วันนี้ไม่กิน
เช้าเช้า
ตรงนี้ก็มีคอนโดศุภาลัยนะทุกคน
ไปไหม แหนมหมูเหรอ
แต่วันนี้
อ๋อฮังเลฮังเลมัน
ที่จริงต้องแต่ง บางที
เราก็ออกถูกจังหวะ
ใส่
ใช่ป่ะ
ต้องแปดอ่ะ
ถึงเวลาถูกจังหวะ
เมื่อวานสองคันนะ
ผมไม่ถูกจังหวะ
แข่งกันใหญ่เลย
เรามาที่ เราก็กด ตรงทาง เราไม่ถูกจังหวะ แล้วเราอยู่หน้าเรา ถ้าเราอยู่หน้า
ได้ยัง
พรุ่งนี้ก็นอนพักผ่อนไม่ให้ผู้จัดการโทรไปไหม วันนี้ตัดขา ไปเกากิน
วันนี้ออนเองคันไหน
เขา
แต่ทุกคน น่าจะเป็นคันที่เลย มันน่าจะเป็น เพราะว่าเมื่อวาน เพราะมันไม่ห่างกันเนี่ย
เปลี่ยนไหม
หลัง
ถ้าเรามาก่อน
แต่เราไปอยู่ตรงสนามกีฬาเลย
เออแต่ถ่ายรูปมันเหมือนแบบ
แต่
ไม่เคยเจอมันเลยเรียกพี่ที่นั่ง
นี่ไงเสื้อขาวขาวฉลามเก้าสอง
เข้าไปทางนี้ก็ไปวัดพระรามเก้านะฮะวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะทุกคน เดี๋ยวรถก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่าถนนเลียบทางด่วนราอินทรานะครับ เข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมแล้วนะทุกคน ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ
แยกพระรามเก้าประดิษฐ์มนูธรรมฝั่งถนนประดิษฐ์มนูธรรม สถานีต่อไป ศูนย์แพทย์พัฒนา โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
นี้ลองดูนะ ความเร็วในนั้นมา9 ครั้ง 3 ครั้ง แต่ว่าฉันความเร็วที่ไม่ตรง แต่คนละ500 ครั้งนะ
ตอนนี้เราก็ข้ามบึงพระรามเก้านะครับทุกคน
อยากเดิน
แล้วก็
ดีหน่อยตรงนี้
20 นาทีแล้วนะ
ดีหน่อยตรงนี้ไม่ค่อยดี
นี่นะครับศูนย์การแพทย์พัฒนานะฮะ
พรุ่งนี้วันพุธ พฤหัสนี้
ใช้คำศัพท์มันมาก
ไอ้ที่พี่บอก
โรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ
แต่แกก็บอก
ไม่ได้
แต่แกก็บอกอยู่ว่าอะไรนะ
ได้ไหม
ถ้าขึ้นกับขวัญขึ้น แต่คนอื่นไม่ขึ้นแล้วคนอื่นเลิกไปแล้วคน ป้าเจพรบอกไม่ขึ้นกับพี่จะไวกว่า
ศูนย์แพทย์พัฒนา
เพราะว่าเขาดูในไลน์แล้วเมื่อวานพี่ขวัญใช้กับใคร ก็จะ จากใครยังไม่มาถึงอู่เลยพี่พาลูกเขาอู่
เออ
ไปกินหมูกรอบมาเข้าก่อน พี่ตามทันได้ไง
คนละฝั่งเลยนะ
ไม่ใช่คนละ ตอนแรกอยู่คนละฝั่งใช่ไหมล่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นร้าน
ต่อไป
Golden Page นะทุกคน
แยกประชาอุทิศประดิษฐ์มนูธรรม
ใครจะบอกก็เป็นขวัญที่ ป้าขึ้น
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
คนไม่เอา ลงท้ายเลย
ร้าน Golden Page ก็จะมีของขายมากมายนะฮะ โดยเฉพาะสินค้าที่มาจากโครงการหลวงนะ
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็โครงการสวนเพื่อองค์สวนจิตรลดานะครับ
มาถึงก่อน
รวมถึงโครงการช่างหัวมันในพระราชดำริด้วยนะทุกคน
มาถึงพระรามแปดเขาออกมาแล้วใช่ไหม
นอกจากนั้นก็ยังมีสินค้าอื่นๆเพื่อสุขภาพด้วยนะฮะสำหรับร้าน Golden Place นะทุกคน
เขาสวนทาง แล้วเราตามทัน งงไหมอ่ะ ก่อนแยกประชา สถานีต่อไป ตรงข้ามโรงแรมเอสซีปาร์ค โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
อันนี้เป็นแยกประชาอุทิศนะทุกคน เข้าไปก็ไปทะลุกับถนนรัชดาภิเษกได้นะทุกคน แยกประชาอุทิศประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ตรงนู้นก็เป็นถนนศรีวรานะฮะ ก็ไปทะลุกับถนนรามคำแหงนะที่ซอยรามคำแหง 39 ตรงวัดเทพลีลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงแรม
ตรงข้าม โรงแรมเอสซีปาร์ค
SC Park นะฮะ โรงแรม SC Park ก็เป็นโรงแรมของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะทุกคน สมัยที่ผมเรียนประถมนะฮะประมาณป.1 จนถึงป.3 นะฮะก็มาว่ายน้ำที่นี่ทุกอาทิตย์กับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆนะฮะเขาก็จะพามาว่ายน้ำที่นี่ทุกวันพุธเลยนะทุกคน
สถานีต่อไป ซอยประดิษฐ์มนูธรรม
ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านต้นสูงนะทุกคน
ความระมัดระวัง
ก็เป็นสวนอาหารนะฮะเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็น community mall แล้วนะ ชื่อว่าต้นสูงอเวนิวนะครับ ข้างหน้าแต่ก่อนก็จะมีโรงเรียนนะฮะก็เป็นโรงเรียนแนวทางเลือกนะฮะชื่อโรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะนะฮะซึ่งผมเองนะฮะก็เคยเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาล 3 จนถึงป.6 นะฮะสำหรับโรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะ ซึ่งปัจจุบันนะครับโรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 6 ปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไตรพัฒน์นะครับ ก็สำหรับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนทางเลือกนะฮะ เป็นโรงเรียนที่สอนแนววอลดอปนะครับ โดยแนววอลดอปนะฮะเขาจะไม่ให้เด็ก เล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูทีวีนะฮะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือกับทีวีในยุคนี้สมัยนี้ก็อาจจะมีผลต่อเด็กนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ บ้านไหนที่ไม่อยากให้ลูกเล่นโทรศัพท์มือถือไม่อยากให้ลูกดูทีวีนะฮะก็สามารถ เรียนที่โรงเรียนแสนสนุกไตรทักษะหรือว่าโรงเรียนไตรพัฒน์ได้นะฮะ ก็ไปเรียนที่คลอง 6 ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ ก็สำหรับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่กับธรรมชาตินะฮะก็จะมีการดำนาปลูกข้าวปลูกผักสวนครัวนะทุกคน
ซอยประดิษฐ์มนูธรรม 3
ตรงนี้ก็เป็นร้านครัวแม่สีเรือนนะทุกคน สมัยประถมผมมากินที่นี่บ่อยนะทุกคน
สถานีต่อไป ตรงข้ามซอยประดิษฐ์มนูธรรม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากรถ
ตรงนี้ก็มีบ้านกลางเมืองนะ
ตรงข้ามซอยประดิษฐ์มนูธรรม ความขณะก้าวลงจากรถ
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นสะพานข้ามถนนลาดพร้าวนะ ข้างล่างก็มีสนามบาสด้วยนะฮะก็มีคนกำลังเล่นบาสเล่นบอลอยู่นะครับตอนเย็นๆแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะสนามบาสข้างในสนามบอลนะฮะเขาเรียกว่าฟุตซอลนะทุกคน ถ้าฟุตบอลนี่เขาจะเล่นกับสนามหญ้านะทุกคน ผมก็จะลง ป้ายรถเมล์แถวๆนี้นะฮะตรงหน้าร้านภัตตาคารเล่งหงนะฮะ ก็เป็นภัตตาคารอาหารจีนนะมีเป็ดปักกิ่งด้วยนะครับ ก็เคยมากิน เล่งหงอยู่ประมาณหนสองหนนะฮะในสมัยที่ผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะฮะสมัยนั้นผมก็ยังเรียนอยู่เลยนะฮะประมาณม.5 ม.6 นะทุกคน เรียนอยู่มัธยมนะครับ นี่นะครับภัตตาคารเล่งหงนะทุกคน ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะฮะเป็นชื่อเตียนะฮะ
ตรงข้ามซอยประดิษฐ์มนูธรรม
ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับส่วนเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ